ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับ Vios คันนี้บอกเลยนุชจัดมาให้ดูอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะวันนี้จัด Vios 1.5J มาให้พี่ๆได้รับชม คันนี้ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะมาพร้อมไมล์ใช้มางานหลักหมื่นคุณพี่ ใครตามหาอยู่บอกเลยอย่าพลาดในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยบอดี้โครงสร้างไปรับชมได้เลยนะคะว่าคันนี้ไมล์วิ่งไปเท่าไหร่และบอดี้โครงสร้างเดิมแท้แค่ไหนไปรับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Vios มือ 2 กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาเจอกันที่เดิมอีกแล้ว แต่บอกว่ารถไม่ใช่คันเดิมแน่นอนค่ะคุณพี่ วันนี้มานำเสนอ Vios รถหน่วยงานประวัติศูนย์ล็อต 30 คัน และเจอคันนี้ที่ไมล์น้อยมาก ราคาดีจับต้องได้ค่ะ แนะนำเลยใครที่มองหาอยู่นะคะ Vios 1.5J ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ มาในบอดี้สีบรอนซ์เงินสวยๆ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ ไมล์ใช้งาน 92,000 โลเท่านั้นค่ะ คุณพี่ขาฟังไม่ผิดเลย ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 92,000 โล และราคาเสนอขายเพียงแค่ 299,000 บาท 300,000 มีทอนค่ะคันนี้แล้วไมล์น้อยมากเนี่ยค่ะจัดมาให้ดูอีกหนึ่งคันแล้ว ใครที่ติดตามช่อง Vios อยู่เนี่ยฮะมองหารถ Vios มือ 2 ไว้ใช้งานหรืออยากได้เป็นรถเก๋งประหยัดน้ำมัน อึดถึกทนแนะนำเลยค่ะกับเจ้า Vios คันนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนี่ฮะสำหรับรุ่นนี้ได้ออปชันอะไรมา คุ้มค่าแค่ไหนกับราคา 299,000 ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เดี๋ยวนุชพาชมรายละเอียดรอบคันเลย ด้านหน้าตัวรถนี่ฮะดีไซน์ด้วยกระจังหน้าสีดำสภาพสวยเลยคันนี้ได้เป็นตัว J นะคะมาพร้อมไฟ multi-reflector นะคะโคมไฟไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยสภาพสวยๆและต้องขออนุญาตชี้แจงนิดนึงว่า ตัวรถยังไม่มีการได้ปรับสภาพหรือว่าล้างทำความสะอาดแต่อย่างใดเนี่ยมาดูเพียวๆได้เลยวันนี้นะคะรถหน่วยงานโครงสร้างหลักเดิมแน่นอน ไม่มีริ้วรอยการบุบรอยชนมาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็ที่ระบายความร้อนด้านล่างนะคะกระจังสีดำเนี่ยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกหักเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากนะคะ อยู่สภาพเดิมๆเลยค่ะคุณพี่ขา และในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงคันนี้นะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะคุณพี่ขาไม่มีรอยบุบเลยหรือว่ารอยรักยิ้มเหลี่ยมสันรอบคันสภาพสวยนะคะกระจกรอบคันยังได้เป็น part เดิมโตโยต้าด้วยโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมๆแบบนี้ได้เป็นแม็กเดิมหล่อๆแบบนี้มาให้เช่นเดียวกัน และดอกยางคันนี้ได้ยางปี 2023 มาให้แล้วทั้ง 4 เส้นค่ะคุณพี่ค่ะภายในโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างเนี่ยค่ะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วเนี่ยมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยเหลี่ยมสันด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยรักยิ้มเลยนะคะเหลี่ยมสันคมนะสวยกริบเลยคันนี้กระจกรอบคันยังได้เป็น part เดิมด้วยเนี่ย Vios ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างดีนะคะสำหรับใครที่ งบน้อยนะคะราคาจับต้องได้ทุกอาชีพเลยนะคะขอรายได้ 10,000 บาทขึ้นไปนะสามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยคันนี้ไม่ต้องมีกู้ร่วมหรือว่าค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติเครดิตดียังจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะไม่ต้องใช้งบดาวเลยฟรีดาวนั่นเองนะคะก็จัดได้เลยผ่อนแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะกระจกรอบคันดูได้เลยนะคะ part เดิมโตโยต้าแน่นอนค่ะคุณพี่ขาแล้วก็ภายในตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของเบาะผ้าเนี่ยและในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะผ้าไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยนะคะเบาะผ้าเดิมๆโรงงานค่ะคุณพี่ขาเกียร์ออโต้มีมาให้แล้วนะคะเกียร์ออโต้มาพร้อมนะคะตัวลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้ก็ถือว่าออปชันที่มีให้มาเนี่ยค่อนข้างครบฟังซีดี FM AM ได้ปกติอยู่แล้วเนาะแล้วก็ มีในส่วนของตัวแอร์ปรับมือนะคะเกียร์ออโต้พวงมาลัย3ก้านเดิมสวยๆแบบนี้ถือว่าภายในไม่ช้ำเลยไมล์ 92,000 กิโลนะกับราคา 299,000 บาทคันนี้ถือว่าคุ้มนะคะภายในสวยกริบเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้าง ตัวน็อตเมคอาร์คนะคะไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้แล้วแผ่นเพจนะคะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถแน่นอนสามารถเช็คในตัวสำเนารถได้เลยไม่ว่าจะเป็นเลือกตัวเครื่องตัวถังหรือว่าวันเดือนปีผลิตนะคะเช็คได้ทั้งหมดนะคะสวยๆกริบๆแบบนี้มีมาให้แล้วซอกประตูไม่มีการโดนชนโดนแกะไขงัดแงะแผงประตูรอบคันสภาพสวยเนียนเดิมนะสี่รอบคันไม่มีรอยบุบเนี่ยสำหรับตัวนี้หรือว่าไม่มีริ้วรอยลักยิ้มเลยโอ้โหไมล์ 92,000 กับราคา 299,000 บาทโคตรคุ้มค่ะพี่ๆขาคันนี้นุชจัดมาให้ดูแล้วนะคะจับจองมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะคุณพี่ไมล์หลักหมื่นหายากนะราคา299แล้วพี่ได้รถปี18ด้วยนะแล้วเป็นเจ้าตลาดของเราแบรนด์หลักเลยโตโยต้าแล้วต้องบอกว่า Vios เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วนะอึดถึกทนมีมาให้แน่นอนนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็ถือว่าไม่แคบนะคะนั่งสบายๆได้3ท่านไม่มีแออัดเลยนะคะแล้วก็ซอกประตู เมคอาร์คตัวน็อตนะคะอยู่สภาพเดิมเลยทั้ง4บานนะไม่มีการโดนแกะไขงัดแงะแน่นอนนะคะแผงประตูด้านข้างเรียบเนียนสวยๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะโป่งซุ้มล้อสภาพเนียนกริบนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสมบูรณ์มากๆไฟท้ายอยู่สภาพเดิมนะคะแล้วก็ตัวด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์กะระยะติดตั้งมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวทั้งสองข้างกระจกรอบคันไม่มีริ้วรอยโดนเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะไม่มีการแตกเหมือนกันสภาพสวยมากด้านหลังนะคะติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วเดี๋ยวนุชขออนุญาตไปเปิดนะคะตัวห้องผู้โดยสารนิดนึง สำหรับรุ่นนี้เขาจะยังไม่ได้เปิดด้านหลังเราจะมาเปิดตรงนี้นะคะรถอาจจะเปื้อนนิดนึงนะคะคุณพี่เพราะว่ารถเพิ่งรับเข้าร้านมาเนาะนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยแต่อยากพี่ๆได้รู้สภาพแรกเข้ากันนะคะว่าสมบูรณ์แค่ไหนบ้างนะเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากๆคุณพี่นี่ห้องเก็บสัมภาระนะคะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนกว้างขวางมีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบครันแบบนี้เลยนะคะโอ้โหรถ เล็กเดิมโรงงานนะคะโครงสร้างด้านหลังตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อน น็อตเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานไฟทงไฟท้ายนะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์สีรอบคันไม่มีผิดเพี้ยนด้วยนะคะโป่งซุ้มล้ออ่ะให้ดูนิดหนึ่งเหลี่ยมสันคม นะคะคุ้มมาก โอเคนะคะก็ใครที่สนใจนะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะห้องนี้เลยนะคะด้านหลังนะสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะมีมาให้เลยนะซอกประตูเมคอาร์คตัวน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะแผงประตูรอบคันกระจกรอบคันนะสวยกริบเดิมแบบนี้นะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดด้านในนิดนึงเนาะสำหรับรุ่นนี้ ถือว่าด้านในนะคะให้ในส่วนของออปชันมาค่อนข้างครบนะคะซอกประตูเดิมเลยนะคะตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสามารถดูได้เลยเนาะภายในนะคะเป็นรถที่ราคาดีและออปชันเนี่ยถือว่ามีมาให้ครบกับการใช้งานจริงของเราอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นออปชันเยอะอยากได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็เปิดเทอมเนาะอยากได้ไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากผ่อนเพียงแค่ 5,000 นิดๆแค่นั้นเองนะคะคุณพี่ นี่ ไมล์แท้โรงงานอยู่ที่ 92,000 นะคะ280 กิโลค่ะคันนี้ไมล์แท้แน่นอนพวงมาลัย3ก้านเรียบเนียนไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะคะเดิมโรงงานและมาพร้อมเนี่ยระบบเครื่องเสียงเนี่ยเป็นเดิมโรงงานเลยคลาสสิกเดิมจากโรงงาน แอร์เย็นเพลงเพราะอย่างที่บอกเลยนะคะแอร์นี่เย็นมากนะคะคุณพี่ขาหรือใครที่อยากจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ สามารถซื้อที่ มันจะมีที่เชื่อมต่อเนาะมีมาให้เหมือนกันนะคะก็ใช้ได้เกียร์ออโต้นะคะมีมาให้เป็นเกียร์ขั้นบันไดมาแบบนี้สวยๆเลยนะคะภายในเรียบเนียนสวยไม่มีช้ำนะคะแล้วก็นิดนึงนะที่บังแดดไม่มีริ้วรอยถลอกเลยไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติทุกอย่างในตัวรถใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะคะเพราะคันนี้เป็นรถหน่วยงานแล้วที่เปิดปิดกระจกออโต้นะคะมีมาให้เนาะคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะมีนี่ลูกค้าได้รถราคา299ไมล์ 92,000 คุ้มมากนุชบอกเลยคันนี้ แล้วยิ่งได้ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกมองข้าง ก็เปิดปิดไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ค่ะคันนี้ถือว่านุชคัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ FC น้องนุชนะคะหรือว่าใครที่มองหานะคะ Vios มือ 2 และอยากได้รถไว้ใช้งานสัก1คัน ราคาไม่แรงจับต้องได้รายได้อยู่ที่ 10,000 บาทขึ้นไปนะ เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยคันนี้ สวยคุ้มประหยัดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ และในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง Duo VTI เดิมแท้เดิมโรงงานเลย4สูบเบนซินนะคะคันนี้ และต้องบอกเลยว่าหน้าห้องเครื่องไม่มีการแกะไขงัดแงะยำเครื่องเปลี่ยนเครื่องมา อยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะด้านหน้าตัวรถเมคอาร์สติกเกอร์น็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพที่สมบูรณ์ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการโดนชนนะคะเมคอาร์ต่างๆ แผ่นกันความร้อนอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ขาใครตามหาอยู่ติดต่อได้เลยคันนี้ ยังไม่ติดจองอย่ารอช้านะคะจองด่วนจองให้ทันเลยไมล์ 92,000 ต้องบอกเลยว่ารถที่มีเข้ามา 30 คัน คันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วแล้วราคาดีมากๆ ถ้าสนใจแนะนำให้จองล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะคุณพี่ขาเพราะว่ารถสเปคนี้หายากนะคะ ใครสนใจเรียบเพิ่มเติมดูแล้วโทรติดต่อนุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Vios มือ 2เข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ